สวัสดีค่ะแบมนะคะ วันนี้นะคะแบมก็จะมารีวิวกระเป๋านะคะจาก MYESCAPE Bag นะคะ เป็นสีแชมเปญนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ สิ่งที่แบมชอบมากๆเลยเนี่ยก็คือตรงนี้นะคะ กระเป๋าข้างหน้านะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเวลาเราขึ้นเครื่องใช่ไหมคะ เราจะต้องแบบแบกกระเป๋า2ใบแบกโน้ตบุ๊กไปด้วยอะไรอย่างนี้แล้วก็ต้องมีกระเป๋า power bank อีกบางคนเนี่ยถ้าใส่กระโน้ตบุ๊กไว้ข้างในเนี่ยเวลาผ่านตรงที่เขาตรวจของเหลวเนี่ยก็ต้องมาเปิดกระเป๋าอีกเสียเวลาใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันตอบโจทย์ทุกอย่างมันแก้ปัญหาของเราจริงๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใส่อะไรได้บ้าง นี่ค่ะ กระเป๋าใบนี้นะคะ ออกแบบมาเพื่อใส่ของหลายอย่างมากข้างหน้านะคะ ก็สามารถใส่โน้ตบุ๊กใส่ power bank ใส่ของเหลว เวลาเราผ่านตรง security เราก็ไม่จำเป็นต้องเปิดกระเป๋าแล้ว แล้วก็ไม่ต้องมีกระเป๋าแยกด้วย แล้วก็สามารถเปิดกระเป๋าตรงนี้แล้วก็ออกมาได้เลย ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะทุกคนไม่ต้องแบกกระเป๋าหลายใบ แล้วก็ดูตรงล็อกนะคะ ตรงนี้ก็จะมีที่ล็อกให้ต่างหากด้วย แล้วก็ล็อกตรงนี้ก็หนาแน่นมากๆนะคะ ก็คือจะสามารถตั้งรหัสผ่านแล้วก็มีกุญแจด้วย สะดวกสบายมากๆเลยค่ะทุกคน ในส่วนของล้อหมุนนะคะ ทุกคนดู มันหมุนได้ขนาดนี้ทุกคน ขอแนะนำเลยใบนี้นะคะ MYESCAPE Bag นะคะ รุ่นนี้เลยนะคะ ตอบโจทย์สุดๆเลยค่ะ